สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาแพ็คพัสดุ อี พี สอง กันนะคะ ก็ถ้ามีเสียงดังต้องขออภัยด้วยนะคะ โอเคค่ะนั้นเดี๋ยวเราไปแพ็คกันเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นของพี่เอิญนะคะ ของที่สั่งนะคะก็จะมีเป็นไอติมพูนิมารุนะคะ จะเป็นสีแบบนี้เนาะหนึ่งชิ้นนะคะ แล้วก็จะเป็นสีรุ้งเนาะหนึ่งชิ้นค่ะ จะเป็นสีช็อกโกแลตหนึ่งเนาะ แล้วก็จะมีเป็นหัวกิ้งก่าหนึ่งนะคะ แล้วก็จะเป็นแท็กนะคะ จะมีเป็นคัพเค้กคาบิบาลาซานแล้วก็จะมีเป็นไอศครีมแบบนี้นะคะ จะมีเป็นเค้กอีริกหนึ่งนะคะ อันนี้จะเป็นของแถมเนาะ พัสดุแรกผ่านไปนะคะ พัสดุที่สองนะคะ เป็นของพี่มีนานะคะ นี่นะคะก็จะเป็นพัสดุของพี่มีนานะคะ ของที่สั่งนะคะก็จะมีเป็นบันนะคะ เป็นของพี่จูนนะคะนี่นะก็จะมีเป็นแท็กนะคะ แล้วก็จะมีเป็น ยู เอฟ โอ หนึ่งชิ้นนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะแพ็กเกจน้องเนาะก็เดี๋ยวเรามาแพ็กกันเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสองพัสดุนะคะ ส่งวันที่เก้าเมษายนนะคะ ก็ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย